อ่ะลองฟังดูนะครับ ภาคธรรมดาสมมุติว่าเรามีเงินแค่ สามพัน ไม่อยากได้โปร่งไฟฟ้า เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะฮะที่รับชมน้าปูทาง Fanpage Facebook แล้วก็ทาง YouTube ปูสรธัญ อารมณ์ดีเป็นพิเศษ เพราะวันนี้มี สี่ ดี ไม่ใช่ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ชวนไปดูหนังอะไรนะครับผม ลองให้รู้ by น้าปูนะครับผม อี พี ที่เอ่อเจ็ดสิบเออประมาณประมาณ เจ็ดสิบจำไม่ได้ นะครับจำได้ไหมฮะจาก หกสิบเก้า ที่ผ่านมาน้าปูได้กีตาร์มาตัวหนึ่งจากทางร้าน meesin ซึ่งเจ้าตัวนั้นเนี่ยก็คือตัวที่วางอยู่ข้างๆน้าปูตอนนี้ซึ่งโอ้โห สเปคเขานี่แจ่มมากเลยนะ ไม้หน้าเป็นเอ่อเชี่ยหายลืม <laughs> Solid Spruce แล้วก็ back side ด้านข้างด้านหลังเนี่ยเป็นมะฮอกกานีนะครับ แล้วก็ลูกบิดเป็น Open Gear มีภาคไฟฟ้า แล้วก็ภาคธรรมดาให้เลือกซื้อเลือกหากันได้ด้วย โดยราคานี่แบบว่ามิตรภาพมิตรภาพเลยรุ่นธรรมดาก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน กลางๆ จนถึงค่อนๆไปทางปลายอะไรประมาณนี้พูดง่ายๆคือแบงค์พันสามใบอ่ะเออนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นที่มีภาคไฟฟ้าก็ ขยับขึ้นมาหน่อย แต่ก็ไม่ได้บวกมากมาย ก็แบงค์พันสามใบอีกเช่นเดียวกันนะฮะ อาจจะมีแบงค์ร้อยติดเพิ่มไปอีกนิดหน่อย สองถึงสาม ใบประมาณนั้นนะ แต่ว่าได้ของดีแน่นอนเลย คราวนี้ทางร้านเอ่อก็มีอีกตัวหนึ่งบอกว่าน้าปูลองเอาตัวนี้ไปรีวิวดูไหม เพื่อให้เป็นตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะแบบว่าอยากขยับราคาขึ้นมาอีกนิดนึงใน rate ราคาหลักร้อย ยังอยู่ใน rate ราคา สามพัน เช่นเดียวกันฮะ ถือแบงค์พันไปสามใบ แล้วก็ตัวนี้ก็อาจจะต้องมีแบงค์ร้อยเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ <laughs> มีสองแบบเช่นกันครับผมก็คือแบบที่เป็นรุ่นภาคธรรมดาไม่มีไฟฟ้า แล้วก็แบบที่เป็นโปร่งไฟฟ้านะ สเปคทุกอย่างมีความใกล้เคียงกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก่อนที่จะไปดูว่าอะไรที่มันเหมือนกันบ้างนั้น ฟังเสียงก่อนเลยดีกว่าครับ ทรงนี้เราเรียกว่าทรง Dreadnought แน่นอนว่าทรง Dreadnought เนี่ยคุณสมบัติเด่นของเขาคือว่าเป็นกีตาร์ที่เหมาะสำหรับสายตีคอร์ด อย่างที่น้าปูได้ขึ้นชื่อไว้ว่าทรงดี สเปคดี ราคาดี ตีคอร์ดดี เอ๊ะ ระหว่างราคากับตีคอร์ดอะไรขึ้นก่อนนะ เออช่างมันเนอะ อ่ะลองฟังดูนะครับ ภาคธรรมดาสมมุติว่าเรามีเงินแค่ สามพัน ไม่อยากได้โปร่งไฟฟ้า เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ ไปคอร์ดลึกๆในใน กลับมาข้างนอก เขาคือกีตาร์ ทรง Dreadnought ที่เหมาะสำหรับการตีคอร์ด เพราะฉะนั้นน้าปูขออนุญาตเน้นเรื่องการตีคอร์ดให้เพื่อนฟังนะครับ แต่ว่าถามว่า picking ได้ไหมอย่างที่เคยบอกหลายๆครั้งฮะ กีตาร์ทุกตัวทุกรุ่นทุกทรงมันทำได้หมด เพียงแต่ว่าเราจะชอบสำเนียงหรือชอบเสียงของมันแค่ไหนเท่านั้นเองนะอ่ะลองดู ไปลึกๆ กลับมา ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเสียงเป็นไงฮะ เสียงเป็นไงฮะ อ่าน้าปูเอาความรู้สึกส่วนตัวนะ action ก่อนเลย action ก่อนเลย เวลาที่เล่น fret ในในอย่างเงี้ย ยังให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างสบายมืออยู่ ไม่ถึงกับตึงมือหรือว่าต้องออกแรงอะไรมากมาย หรือว่าอยากจะจับคอร์ดทาบอย่างอะเวลาที่จับคอร์ดทาบในในอะไรประมาณนี้ ก็ยังให้ความรู้สึกที่ดีอยู่นะครับ ไม่ตึงมือไม่อะไร action ปรับแต่งมาค่อนข้างดีจากโรงงานเลยนะเดิมๆ ซึ่งมันสามารถที่จะเอาลงหรือว่าเอาขึ้นได้ แต่ว่าโดยความรู้สึกของน้าปูตอนนี้ กำลังดีฮะกำลังดีคือแกะกล่องออกมา ตั้งสาย เฮ้ยอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า สามารถที่จะเล่นได้เลยสายจากโรงงานที่ให้มารู้สึกว่าน่าจะเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับเบอร์สิบเอ็ดซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปหรือว่าไม่ได้เล็กจนเสียงบางเกินไปลักษณะของเสียงตัวนี้ค่อนข้างพุ่งนะ เฮ้ยลองเทียบกับตัวนี้เด้อันนี้คือเจ็ดศูนย์หนึ่งเว้ยเจ็ดศูนย์หนึ่งอ่าลองเทียบกับหกศูนย์หนึ่งดูลองดูลองดูลองดูจะได้รู้ว่ามันต่างกันยังไงแล้วจะได้มาดูว่าสเปคมันต่างกันยังไงทำไมเสียงมันถึงได้มีความอ่า character ที่ต่างกัน อ่ะอันนี้คือ หกศูนย์หนึ่ง นะ ตัวเก่าที่น้าปูเคยรีวิวไปแล้วนะครับ top เป็นอ่า spruce แล้วก็ backside มะฮอกกานีเนาะส่วนเจ้าตัวนี้ยังไม่บอกนะ <laughs> กักไว้ก่อน ทำไมถึงลองให้ดูสองตัวเผื่อบางทีไงเดินเข้าไปที่ร้านมีสินหรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายฮะมีกีตาร์เนี่ยสองตัวเนี่ยเฮ้ยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยว่ะทรงดีหรือว่า dreadnought เหมือนกันโอ้โหเลือกไม่ถูกอ่ะแล้วราคาก็ดัน diff กันอยู่ที่ประมาณหลักร้อยประมาณอ่าสามสี่ร้อยอ่ะสองตัวเนี้ยเฮ้ย character ของเสียงพอได้ลองปุ๊บไอ้เจ้าตัวนี้ฮะหกศูนย์หนึ่งถ้าความรู้สึกของน้าปูนะมันก็จะมีความความใสของมันอยู่อะแต่ว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไร character ของมะฮอกกานีอ่ะมันก็จะมีความอุ้มอุ้มมันจะมีความแบบคือใสนะแต่เป็นใสที่จะจะมีความทุ้มทุ้มลึกๆไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าเออช่างมันเถอะ <laughs> ฟังเอาละกันส่วนเจ้าตัวนี้ฮะ เรื่องของปลายเสียงเรื่องของหางเสียงเนี่ยเฮ้ยมันมันก็ใกล้เคียงกันแต่มันจะมีสิ่งเล็กๆที่ซ่อนอยู่คือว่าความความพุ่งอ่ะเออความพุ่งอ่ะอารมณ์แบบว่าเออถ้าเปรียบไปก็คือเป็นรถสองคันอ่ะวิ่งได้เหมือนกันแต่เจ้าตัวนี้พอเหยียบแล้วแบบว่าปรูด <laughs> โอ้โหจินตนาการไปยังฟอร์มูล่าวันเลยกู <laughs> เอ้ามาดูสเปคของมันดีกว่านะครับผมอย่างที่น้าปูบอกก็คือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับไม้หน้าเป็น Top Solid Spruce ไม้หน้าแท้เลยนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยที่ไปดูเนี่ยเอกลักษณ์ของลายไม้เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะของแต่ละตัวเพราะว่ามันเป็นไม้ที่แบบเป็นไม้แผ่นไม้เลยนะแล้วก็เป็นแผ่นไม้ที่ค่อนข้างหนาด้วยไม่ใช่แบบว่าให้ไม้หน้า top solid มาแต่ก็แบบบางเฉียบเลยเล่นไปสักพักท้องป่องบิดเพเยอเฮ้ยอันนี้อันนี้ค่อนข้างหนาเลยฮะค่อนข้างหนาเลยแล้วก็ ด้านข้างอ่าด้านข้างก็คือด้านข้างด้านหลังตรงนี้นะครับเป็น Rosewood นะฮะเป็น Rosewood Backside ลูกบิดเป็น Open Gear เป็น Open Gear ทั้งสองตัวเลยคือสเปคทุกอย่างเหมือนกันนะฮะแล้วก็เรื่องของภาคไฟฟ้า อี คิว สี่ band เช่นเดียวกันครับผม มองเห็นชัดเจนเวลาที่เราตั้งสายมาถ้าสายมันตรงมันก็จะขึ้นสีเขียวอันนี้ตั้งไม่ตรงเอาใหม่ อ่ะตรงแล้ว <laughs> โอเค สองตัวนะฮะจะไม่มี binding นะครับจะไม่มี binding รอบตัวจะเป็นลักษณะของ natural ก็คือว่าเน้นลายไม้ธรรมชาติเลยไม่ได้มี binding เป็นขอบดำสลับขาวและเหมือนกันครับผมในส่วนของอ่า roses หรือว่า abalone ตรงนี้นะฮะจะเป็นฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มไม่ใช่ abalone แท้ๆไม่ใช่เปลือกหอยแท้ๆซึ่งน้าปูเคยพูดไปแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของการลดต้นทุนตรงนี้เพื่อที่จะเอามาใส่ในองค์ประกอบอื่นๆเพราะว่า abalone ตรงส่วนนี้มันก็เอาพูดจริงๆนะมันก็ไม่ได้มีผลในเรื่องของเสียงอะไรมากมายนะแล้วก็คนที่เดินมาดูเราเนี่ยคงไม่เดินมาเอ้ยพี่ขอจับหน่อยโอ้ abalone สวยดีเออ roses สวยดีขอขอลูบๆหน่อยเฮ้ยไม่ไม่มี <laughs> ไม่มี ลองดูภาคไฟฟ้ากันอ่าในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ Q เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ ปึ๊บเสียบตูมแล้วกูตั้งเอาไว้ที่อ่า อี คิว นะครับทุกสิ่งอย่าง ตรงกลางหมดเลยไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆเพิ่มเติมเพื่อนๆลองฟังนะเดี๋ยวจะให้ฟังเปรียบเทียบกันทั้งสองตัวนะครับผมอ่ะเจ้าตัวนี้ก่อนเลย Q เจ็ดศูนย์หนึ่ง ทำไมตีคอร์ดต้องเล่น fret ลึกๆ เอาเล่นให้ดูไงว่าถ้าเกิด fret ลึกๆกับ intonation มันเป็นยังไงมันเพี้ยนไหมอ๋อเข้าใจกันบ้างสิ เฉียบ ว้าว ลองเปรียบเทียบกันนะ ลองเปรียบเทียบกันนะ อ่ะ อันนี้หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง คือตัวนี้ที่อยู่ในมือ เจ็ดศูนย์หนึ่ง คือ ไอตัวที่กำลังจะหยิบขึ้นมา ชอบแบบไหนฮะ ชอบสไตล์เสียงแบบไหนนะสำหรับน้าปู คะแนนสูสีกันนะ คะแนนสูสีกัน คือมี character ของเสียงที่แบบ ต่างกันนิดหน่อยอ่ะ ต่างกันนิดหน่อยอย่างมีนัยยะสำคัญที่แบบว่า เฮ้ย ถ้าคนที่ชอบแบบว่า อารมณ์แบบรถสปอร์ตพุ่งๆอ่ะ เจ็ดศูนย์หนึ่งอ่ะ เป็นอะไรที่ ให้ให้เสียงที่ที่พุ่งให้เสียงที่กระจ่างอ่าแต่มันก็จะมีโทนเบสที่อาจจะอาจจะเหมือนกับ สู้เจ้า หกศูนย์หนึ่ง ไม่ได้ อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ แล้วแล้วแต่หูของแต่ละคน แต่ว่าณปัจจุบันด้วยสภาพแวดล้อมของห้องที่น้าปูฟังตอนนี้อ่าถ้าให้น้าปูเลือกแบบว่าอยากจะตีคอร์ดแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งร้องเพลงไปด้วยอะไรประมาณนี้น้าปู ขออนุญาตหยิบ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เออเพราะว่าราคามันก็ดิฟกันแค่หลักร้อยเองอะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปตีคอร์ดร้องเพลง ลา ลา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 จะลาไปไหนเราอยู่ด้วยกันก่อน รักแล้วจะไม่ลงหลอกฉันจำได้แม่นว่าเขานั้นบอกจากคงมันไม่กลับกรอกคือคำที่เขากระซิบบอกฉันแต่แค่สายลมที่เปลี่ยนผ่านทำไมไม่นานก็เปลี่ยนผันหรือลมที่พัดตอนนั้นมันพาพาใจให้เขาต้องแปล ลมไม่ลมต้องเป็นเพราะเจ้ายังแน่นอน ซื้อได้ที่ไหนร้านมีสินครับผมน้าปูวางลิงก์เอาไว้ด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์ติดต่อโดยตรง LINE แอดก็มีหรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ Shopee Lazada หรือร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับที่จำหน่ายยี่ห้อจำหน่ายแบรนด์ Paramount เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหาได้เลยไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นที่ มีสินที่เดียวเท่านั้นเลือกไม่ถูกนะสองตัวเอาจริงๆเอาจริงๆแต่ก็อยู่ที่ ความชอบของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านแหละว่าเฮ้ยน้าปูลองให้ดูเนี่ยเราฟัง character เสียงแล้วเป็นไงชอบแบบว่าฟุ้งฟิ้งสปอร์ตไปเลยแบบ Q เจ็ดศูนย์หนึ่ง หรือ มีความรู้สึกแบบ drop ลงมานิดนึงนิดนึงคำว่า drop นี่ไม่ใช่ว่าเสียงไม่ดีนะแต่ว่ามีความอุ้มมีความแบบดุมอาอูอาอูอาอะไรแบบหกศูนย์หนึ่งก็อ่าเลือกเอานะครับได้ทั้งสองแบบเลยคนที่แบบว่าอยากเล่นชิวๆไม่ต้องการภาคไฟฟ้าราคาก็จะถูกหน่อยตรงนี้ก็อยู่ที่ สองพัน สองพัน ไปปลายนะในส่วนของภาคธรรมดาถ้าไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สามพัน จากเจ้าตัวนี้ถ้าเป็นภาคธรรมดาก็จะแพงขึ้นมานิดนึงเนาะจะอยู่ที่ช่วงระหว่าง สามพัน นะครับแบงค์พันสามใบถ้าเป็นภาคไฟฟ้าก็อาจกระโดดขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับอาจจะอยู่ที่ สามพัน เอาง่ายๆว่าไม่เกิน สี่พัน นะ ได้แน่นอนสำหรับ คิว เจ็ดศูนย์หนึ่ง และ คิว หกศูนย์หนึ่ง ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมนะปูนำมาลองให้ดูลองให้รู้กันไปแล้วสำหรับ Paramount Q หกศูนย์หนึ่ง และ เจ็ดศูนย์หนึ่ง จากทางร้านมีสินนะจะบอกให้วันนี้ลากันไปก่อนครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่คราวหน้า <laughs> หายใจแป๊บนึงสวัสดีครับ